สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะนำวิธีการวาดหุ่นแฟชั่นดีไซน์มานำเสนอให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูปูก็อยากจะ มาวาด วิธีการนะคะ วิธีการวาด action ขาแบบต่างๆนะคะ ครูปูจะสาธิตวิธีการวาด action ขาของหุ่นแฟชั่นดีไซน์ให้ดูกันนะคะ ทุกคนจะได้นำไปฝึกกันนะคะ วิธีการวาด action ขานะคะ ขาขาชิดก่อนนะคะ ครูปูจะวาดขาชิดให้ดูก่อนนะคะ วิธีการวาดขาชิดนะคะ ขาชิดแบ่ง ลากเส้นใช่ไหมคะ ลากเส้น ตรงลงมานะคะ แล้วก็ เข่านะคะ ต้นขาเข่า นะคะ ก็จะ ลาก ส่วนสุดท้ายก็แบ่งครึ่งเป็นข้อเท้านะคะ วิธีการวาด action ขาชิดนะคะ action ขาชิดนะคะ แล้วก็แบ่งเหมือนเดิมนะคะ โดยการ เช็คทั้งสองข้างให้เท่ากัน ใช้แกนนะคะ เป็นหลักนะคะ แล้วก็ วาดสะโพกนะคะสองเช็คสะโพกสองข้างให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้งนะคะ พยายามให้สะโพกโค้งนะคะ จะได้สวยนะคะ ตรงนี้เราที่เราแบ่งออกไปสองส่วนใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สองส่วนนะคะ ให้ลากมาหาส่วนนี้เลย แล้วก็ช่วง น่องนะคะ โค้งช่วงนี้มาหยุดที่ข้อเท้านะคะ เลยเส้นเท้ามานิดนึงนะคะ ให้เรา วิธีวาดขาชิดใช่ไหมคะ ตรงนี้ ช่วงกลางใช่ไหมคะ จากจุดนี้นะคะ ลากเส้นมาที่จุดนี้นะคะ ผ่าน ผ่านจุดนี้นะคะ ผ่านจุดนี้ นะคะ แล้วก็เน้นขาข้างนี้ไว้นะคะ จากจุดนี้นะคะ ก็ออกมาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เท่ากับ สองส่วนพอดีนะคะ โค้งน่องตรงนี้นะคะ วิธีลากนะคะ เราก็จะได้ action ขาชิดแล้วนะคะ นี่คือหุ่น action ขาขาชิดก็คือ หนึ่ง สอง สาม ส่วนเท่ากันนะคะ ต่อไปเป็นขาแยกนะคะ action ขาแยกนะคะ วิธีวาด action ขานะคะ ลากเส้น ลืม อย่าลืมนะคะ ลากเส้นให้ตรงนะคะ ไม่ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากเส้นสันมือ ลากตรงลงมานะคะ แล้วก็แบ่งเส้นเอว เส้นสะโพกนะคะ เส้นต้นขา เส้นเข่า เส้นน่องนะคะ แล้วก็เส้นเท้านะคะ ส่วนสุดท้ายอย่าลืมแบ่งครึ่งเป็นข้อเท้านะคะ วิธีการวาดขาแยกนะคะ เราก็เช็คเอวทั้งสองข้างให้เท่ากัน โดยใช้แกนกลางเป็นเกณฑ์นะคะ และก็สะโพกสองข้างให้เท่ากันนะคะ ลากโค้งมานะคะ ลากโค้งนะคะ โค้งสะโพกนะคะ วิธีวาดขาแยกนะคะ แบ่งเป็นสองส่วนเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่มาจากสามส่วนของสะโพกใช่ไหมคะ แล้วก็หนึ่งส่วนเป็นข้อเท้า ลากเส้นมาตรงนี้เลยนะคะ ข้อเท้านะคะ เส้นแกนกลางแบ่งออกไปสองส่วนเหมือนกันนะคะ สองส่วนนะคะ อย่าลืมเน้นเส้นนี้ก่อนนะคะ เน้นเส้นนี้นะคะ อ่า จะได้ อ่า ทราบว่าขาข้างอีกข้างหนึ่งกว้างเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เส้นนี้นะคะเราจะลาก <coughs> ขออภัยค่ะ เราจะลากผ่านเส้นนี้นะคะ เราจะลากผ่านเส้นนี้นะคะ แล้วก็เฉียงออกนิดนึงนะคะ พอลากเส้นเฉียงมาที่จุดนี้นะคะ เฉียงเส้นออกนิดนึง หยุดที่ข้อเท้านะคะ เฉียงเส้นออกมานะคะ แล้วก็เช็คออกไปอีก หนึ่งถึงสอง ส่วนเท่ากันหมดนะคะ แสดงว่า หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ส่วนนะคะ เท่ากันหมดนะคะ วิธีลากใช่ไหมคะ พอมาถึงจุดนี้เฉียง เฉียงเส้นออกนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ลากเส้นมาตรงนี้นะคะ ลากเส้นมาโค้งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ตรงนี้เส้นเฉไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวครูปูลากใหม่ อืม นะคะ เราก็จะได้ action หุ่นขาแยกนะคะ ใส่รองเท้าเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ แบ่งครึ่งเป็นข้อเท้าส่วนสุดท้ายนะคะ แล้ววิธีวาดเท้าแบบต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวาดอีกสาม action นะคะ วันนี้ครูปูวาด action ขาให้ดูนะคะ อันนี้ขา เอ่อ ครูปูจะเขียนหมายเลขให้ดูนะคะว่าหมายเลขหนึ่งคือขาที่ลากครั้งแรกเลยตอนแรกนะคะ หมายเลขสองก็ลากขา เอ่อ step ต่อไปนะคะ ถัดไปนะคะ นี่ก็คือ หนึ่ง สอง นะคะ อ่า คือลากขาด้านหมายเลขหนึ่งคือลากขาด้านนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็วาดขาข้างนี้เป็นอันดับที่สองนะคะ ครูปูจะใส่หมายเลขให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะวาดขาอีก อืม สามแบบให้ดูนะคะ action ขาอีกสามแบบนะคะ อย่าลืมนะคะ แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ สัดส่วนของหุ่นนะคะ ส่วนสุดท้ายแบ่งเป็นข้อเท้านะคะ วิธีลากนะคะ อันนี้หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูปูจะแบ่งเหมือนเดิมนะคะ โค้งสะโพก แล้วก็ทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ หมายเลขหนึ่งคือเริ่มวาดขาด้านนี้ก่อนนะคะ ลากมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาหยุดที่ข้อเท้านะคะ โค้งเป็นเท้านะคะ ลากเส้นนี้มานะคะ โค้งตรงน่องนะคะ อืม แล้วก็ลากขานี้มานะคะ ขานี้หยุดตรงนี้นะคะ แต่เราจะลากผ่านเส้นนี้เบาๆนะคะ ครูปูจะใช้เส้นประให้ทุกคนเห็นกันชัดเจนนะคะ ว่าเราจะลากผ่านเส้นนี้ เพราะขานี้เป็นขาด้านหน้านะคะ จะไม่เห็นขาด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นลงมานะคะ เวลาวาด action ขานะคะ มันจะมีขาหลักด้านหนึ่งนะคะ ที่ยืนพื้นอยู่เลยนะคะ เพื่อให้เราสามารถทรงตัวได้นะคะ ทรงตัวหุ่นได้นะคะ ตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้นะคะ ครูปูจะลากเส้นประ ปะนะคะ ให้เท่ากันนะคะ นี่นะคะ ลากโค้งน่องลงมานะคะ อืม เราก็จะได้ action ขา อันนี้คือหมายเลขหนึ่ง หมายถึงว่าวาดขา อันนี้เป็นขาแรกนะคะ แล้วก็ลากขาที่สอง ไม่งั้นเราจะวาดไม่ได้นะคะ ว่าขั้นตอนการวาดยังไงนะคะ ตกลงเราได้สามขา action ขาสามขาแล้วนะคะ ต่อไปอีกสองขานะคะ แล้วก็ครูปูก็จะวาดเท้าให้ดูนะคะ วิธีการวาด action ขาอีกสองแบบนะคะ วิธีการวาดขาสองแบบนะคะ ลากเส้นให้ตรงนะคะ สันมือลื่นแนบกระดาษนะคะ วาดลงมา ลากเส้นลงมาให้สันมือแนบกระดาษนะคะ สันมือลากลงมาตรงๆนะคะ อันนี้นะคะก็ เป็นขาแบบที่สี่ใช่ไหมคะ เราก็แบ่งเหมือนเดิมค่ะ ลากสะโพกไว้นะคะ สะโพกพยายามให้เส้นเป็นโค้งหน่อยนะคะ โค้งแล้วจะจะสวยนะคะ อันนี้ก็เริ่มต้นจากขาด้านนี้ก่อนนะคะ หมายเลขหนึ่ง เราจะเริ่มวาดจากขาด้านนี้นะคะ ลากเส้นมานะคะ เฉียงมาหน่อย มาที่ข้อเท้านะคะ เป็นปลายเท้านะคะ เฉียงมา แล้วก็โค้งน่องหน่อยนะคะ นี่นะคะขา ขาแรกนะคะที่เราวาด ขาที่สองนะคะ เราก็จะลากเส้นนะคะ มาหยุดตรงนี้นะคะ หยุดตรงนี้เราจะต่อขาด้านหลังออกไปนะคะ เพราะว่าขาด้านหน้าบังอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นส่วน มันจะมีขาหลักที่ยืนอยู่ใช่ไหมคะ นี่นะคะ ก็เป็นขาที่สอง สี่นะคะ ขาที่สี่นะคะ action ขาแบบที่สี่นะคะ ต่อไปเป็น action ขาแบบที่ห้านะคะ ให้เดี๋ยวครูปุ้ยก็จะมาแนะนำวิธีการวาด ต่อ ตัวนะคะ ต่อตัวนะคะ แบบ action ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการวาดตัวโยกตัวเอี้ยวนะคะ ของหุ่นนะคะ อันนี้เราก็ วาด เราโค้งสะโพกไว้เลยนะคะ วิธีวาดโค้งสะโพกไว้ เราจะได้เห็นความกว้างของสะโพกชัดเจน แล้วเราจะวาดขาได้ง่ายขึ้นนะคะ หนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งคือเราเริ่มวาดขาด้านนี้ก่อนนะคะ ลากมาเลย ข้อเท้าเป็นเท้านะคะ เน้นเส้นขาด้านนี้นะคะ อ่า เน้นเส้น นะคะ ส่วนนี้นะคะ action ขานะคะ เข่าจะยกขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ช่วงเข่านะคะ จะอยู่เหนือเส้นเข่านะคะ นี่นะคะ วิธีวาด action ขา ที่สองนะคะ เราก็จะได้ action ขานะคะ ต่อไปครูปูจะวาดวิธีการวาดเท้าให้ดูนะคะ เท้านะคะ ลากเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สี่นะคะ นี่คือเท้านะคะ หนึ่งนะคะ สองนะคะ สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ ลากไปเลยนะคะ ลองฝึกลากดูนะคะ เท้านะคะ ลาก ลากเส้นเท้านะคะ นี้จะเป็นเท้าแบบ เท้าแบบใส่รองเท้านะคะ ส้น ปลายเท้านะคะ ปลายเท้าจะขนานพื้นนะคะ เราลากใส่แล้วก็ใส่รองเท้า คัชชูเข้าไปนะคะ อืม นี่นะคะวิธีการวาดเท้าแบบต่างๆนะคะ วันนี้พอจะเข้าใจไหมคะวิธีการวาด action ขานะคะครูปูเอาตัวอย่างมาให้วาดให้ดูนะคะ สาธิตวาดให้ดู ห้า แบบนะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ ครูปูคิดว่าเราจะวาดรูปได้อย่างสนุกสนานเลยนะคะ ถ้าเราสามารถวาด action หุ่นขาได้สวย วาดแขนได้สวย แล้วเรามารวมตัวกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ครูปูจะมาวาด action แบบเต็มตัวให้ดูกันนะคะ ก็คือ action แขนขาและมือนะคะ มารวมกันนะคะ เอ่อ งั้นก็วันนี้นะคะ ก็ครูปูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไปฝึกฝนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกกันเยอะๆนะคะ เราก็จะได้วาดรูปเก่งๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนเข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ครูปูขอฝาก กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ครูปูด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เพราะครูปูตั้งใจอยากให้ความรู้กับผู้คนนะคะ มาเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะคะ อยากวาดรูปเก่งๆนะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ปลอดโรคและปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ